อาปะเจอปะเจออาปะเจอปะเจออาปะเจอปะเจออะอาฮะอาฮะโรงงานสุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านหนองปรือสพปกาญจนบุรีเขตสี่สวัสดีค่ะ
การใช้ห้องน้ำอย่างถูกวิธี ก่อนเข้าอย่าลืมอ่านป้ายนิเทศก่อนนะคะ
โอ้ห้องน้ำสะอาดจังเลย
ห้องน้ำของเรามีแยกชายหญิง และห้องน้ำคนพิการอย่างชัดเจนนะคะ ไปดูกันเลย นี่ห้องน้ำชาย และนี่ห้องน้ำหญิงค่ะ
นี่คือห้องน้ำคนพิการไปดูกัน มีราวจับด้วยนะคะ แล้วก็มีชักโครก มีที่ฉี่ทันสมัย แล้วก็มีที่ดับกลิ่นหอมชื่นใจค่ะ
ว้าว อ่างล้างมือสะอาด อุ้ยกระจกใสๆ
เขตปลอดอาวุธและยาเสพติดนะครับ
ห้องน้ำของเราสะอาดเพราะมีผู้ดูแล และมีกล่องรับฟังความคิดเห็น อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นกันนะคะ
สุขาดี มีความสุข โรงเรียนบ้านหนองปรือ ขอขอบคุณค่ะ เย้